สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้กับ madam finland มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ madam finland นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำหมี่ซัวกันนะคะเพื่อนๆเป็นหมี่ซัวหมี่เหลืองนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินหมี่ซัวกันวันนี้มาดามจะซื้อหมี่ซัวมานะคะ จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะเพื่อนหมี่ซัวนะคะ เนี่ยจะเป็นหมี่เหลือง นำไป ต้องอ่านวิธีการทำก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเคยทำมานานแล้วแต่ทีนี้ยังจำไม่ได้ว่าต้องทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าเนาะ เนี่ยซื้อมา2ถุงเนาะเพราะว่าครอบครัวเราครอบครัวใหญ่หลายคนต้องทำเยอะๆหน่อยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะมีเครื่องปรุงอะไรมั่งเครื่องเคียงเครื่องอะไรละมั่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะใส่อะไร <laughs> ยังไม่รู้เลยจะใส่อะไรดีพอดีนึกขึ้นได้ว่าอยากกินเนาะก็เลยไป ซื้ออันเนี้ยซื้อมาไว้เรียบร้อยตั้งนานแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดกินก็เลยว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิมาลงมือเฮ็ดกินดีกว่านะจ้า แล้วเราก็จะมา หั่นแครอทกันนะคะเพื่อนๆ หั่นแครอทนะคะ แล้วก็หั่นตามใจชอบนะคะใครจะหั่นแบบวิธีไหนก็ได้นะคะ แต่ทางนี้ชอบหั่นแบบจังสีนะคะ เพราะว่ามันแซ่บนะคะ ชอบหั่นเป็นเส้นๆเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ แล้วเราก็ หั่นประมาณ1หัวนะคะเพื่อน ต่อประมาณ2 กิโลหมี่ซัว ประมาณนั้นอะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะแล้วแต่ตามใจชอบใครจะชอบผัก เยอะผักน้อยก็แล้วแต่เจ้านะจ๊ะ อันนี้คือความสุขของคนกินเนาะ นี่เราก็จะหั่นประมาณชิ้นประมาณ พอประมาณเนี้ยนี่เห็นไหมนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ก็จะมีใส่หัวหอมด้วย ไม่ใส่ก็ได้นะคะใครไม่ใส่ก็ได้ใครใส่ก็ได้นะคะตามใจชอบ หอมนะคะก็ใช้2หัวนะคะทีแรกว่าจะใช้หัวเดียว ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าใส่หัวหอมมันจะออกหวานๆนะคะเพื่อนๆเวลาผัด นี่ก็มาเฮ็ดเมนู หมี่ซัวหรือว่าหมี่เบตงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแน่เนาะ อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเวฟก่อน เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ก็สิใส่หลายเติบอยู่นะจ๊ะ โอ้ แข็ง <laughs> แข็งอีหลี อันนี้นะคะเราก็จะใส่กะหล่ำด้วย ใส่ผักกาดก็ได้นะคะ กะหล่ำก็ได้ แต่ว่าพูดถึงนะ ถ้าใส่กะหล่ำมันก็ดีกว่าผักกาดเนาะ เพราะว่าผักกาดมันเปื่อยไวนะคะ เวลาผัดไป ใส่กะหล่ำ เดี๋ยวต้องนำไปล้างก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ต้องไปล้าง แล้วค่อยมาหั่นเนาะ เราก็จะใส่ผักตามใจชอบนะคะ ผู้ใดใส่ มักใส่แบบไหนก็ใส่ไปเลยจ้ะ ผัก ไม่มีขีดจำกัดนะคะ ตามใจชอบเลยอันนี้ อันนี้จะใส่ผักนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ อันนี้ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว หอมแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น เดี๋ยวเราก็จะหั่นต่อเลย เราจะหั่นครึ่งนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ถ้าใส่เป็นอันก็ใส่ลงไปได้นะ แต่ว่าบ้านเราคนเยอะนะคะ ก็ต้องแบบทำครึ่ง <laughs> มันถึงจะพอกินกันนะจ๊ะ นะคะ ก็จะหั่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะต้มประมาณ 3 นาทีนะคะ ต้มลงไปเลยค่ะ 3 นาที ตั้งเวลาไว้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่ตั้งเวลาก็เดี๋ยวเราจะลืม เดี๋ยวมันสิเละเกินนะคะ วันนี้ก็จะไม่กินข้าวกันนะคะ ลูกๆเบื่อข้าว เราก็จะกินหมี่ซัวกันนะคะวันนี้ มานี่แหละ ไม่ใส่เบิดดอกจ้ะ ใส่เบิดมันสิโลดโพด เหลือไว้สักสองสามก้อนนะจ๊ะ เพื่อได้กินวันหลัง หาฝาหม้อปิดนะคะ เอาไว้สัก 3 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาดูกันใหม่เนาะ อันนี้นะคะเราก็จะแช่น้ำเย็น 2 นาทีนะคะ หลังจาก 2 นาทีแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็ล้างน้ำแช่น้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปเทน้ำมันลงนิดนึงเนาะ เทน้ำมันลงนิดนึงเพื่อไม่ให้แบบว่าให้มันชุ่มชื้นนะคะเนาะ ได้เวลาผัดแล้วค่ะ พอดีเราไม่ใช้กระเทียมนะคะวันนี้ ต้องผัดแครอทก่อนนะคะ เพราะว่าแครอทมันสุกยาก เตาก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ทำกับข้าวคนละทีกับลูก <laughs> ไม่ได้ทำความสะอาด ตื่นขึ้นมานี่ก็คือยังหน้าบูดหน้าปูดหน้าบวมอยู่ เพราะว่ากินยาแล้วกินยามันแพ้จ้ะพี่น้อง แพ้ยาหน้าบวม นี่พอมีกำลังก็ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ได้อะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดแครอทไปสักประมาณ 5 นาทีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักลงเอาอะไรลงนะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงหัวหอมด้วย ใส่หัวหอมลงไป แล้วก็ผัดนะคะ ผัดรวมกันนะจ๊ะ ผัดให้นิ่มพักนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเครื่อง เตาเราก็ไม่ค่อยแรงนะคะเพื่อนๆ ใจร้อน เพราะว่าในครัวมันร้อนมาก ใส่น้ำปลาลงไปเลย ซอสซีอิ๊วอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบที่มีอยู่ ลงไปกะไปเองนะจ๊ะ เข้มหน่อยเข้มหลายก็ใส่ลงไปของ แล้วแต่ตามใจชอบเจ้าของนะคะ น้ำปลา น้ำตาล นี่น้ำตาลก็ สัก2ฝาแล้วกันเนาะเพราะว่าขี้เกียจไปเอาช้อน ใส่ง่ายๆทีเลยค่ะ กะแบบง่ายๆเลยเขียนน้ำตาล2ฝานี่ละ ขี้ขานย่างไปเอาช้อนขนาดที่มองนี้เอง เพราะว่าทำอะไรชอบทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะไม่ต้องเปลือง แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ เกือบสิหมดแล้วพี่น้องก็ได้ซื้อใหม่ คนให้เข้ากัน ผงชูรสนะคะ ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย ประมาณ1ช้อนชาแล้วกัน แล้วก็ผักนะคะตามที่ชอบใส่ลงไป ใส่หลายก็ได้ใส่หน่อยก็ได้ก็ตามใจมันคือกันได้จ้ะ ก็ใส่หลายหรอกเหมือนมันที่หลายพูด เหมือนที่หลายตะผัก ใส่ผักลงไปหมดเลยจ้าพอกระเทิน นี่ค่ะก็ผัด หยอดน้ำลงนิดนึงนะคะถ้ามีน้ำ หยอดน้ำลงนิดนึง ประมาณครึ่งแก้ว รอให้ผักสุกนิดนึงแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ใจร้อนนะคะใส่ลูกชิ้นลงไปโหลด ทั้งหมดเลย คนให้เข้ากัน กระทะนี้ก็หน่อยจักหน่อยด้วยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็ชิมรสอร่อยมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปผสมใส่กับเส้นเลยนะคะ นี่ก็นะคะเรียบร้อยแล้วชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เทลงไปเลย วันนี้ขาดแต่เห็ดหอมนะคะไม่มีเห็ดหอมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวเราก็จะมาคนกันเลย นี่นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็มีแต่สิตักใส่จานกินนะคะบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ที่มาดามก็ได้เอามา เฮ็ดสู่พี่น้อง ได้เบิ่ง ได้ทำกินกันเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะขั้นตอนง่ายๆ ก็มีแต่เครื่องผักที่เฮามีอยู่ที่บ้านค่ะก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆบ่จำเป็นต้องมีแครอทนะคะเพื่อนๆจะเป็นพวกผักอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ ผักบุ้งผักอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ก็วันนี้นะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับ madam finland นะจ๊ะมื้อนี้ madam finland ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลยถาดใหญ่เบ้อเลยนะคะ เพราะว่าทั้งบ้านเลยมีกี่คน ห้าหกคน <laughs> โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ